ค่ะเช้านี้รื้อถอนหัวหอม จะตากแดดเอาไว้ปลูกช่วงเดือน9เดือน10พอดีปลูกช่วงหน้าร้อนนี่เขาจะลงหัวเร็วมากเลย เนี่ย จะเอาไปตากแดด เป็นหอมแบ่งบ้านเรา เก็บพันธุ์ไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวไปปลูกช่วงเดือน9เดือน10ช่วงนี้หน้าร้อนนี่ต้นหอมจะไม่ค่อยสวย ต้องรื้อตากแดดไว้ แปลงนี้ลงต้นหอมประมาณช่วงเดือน4พอช่วง เดือน7เนี่ย อากาศมันร้อนนี่ก็ ใบจะไม่มีละ ลงหัวแล้ว ช่วงนี้หน้าร้อนปลูกหอมจะไม่ค่อยงาม โอเคได้ตั้งเยอะเนี่ย เดี๋ยวไปผึ่งแดดที่กินเฮา เพราะว่าข้างนอกถ้าเจอฝนเดี๋ยวจะทำให้หัวเขาเน่าได้ ค่ะเช้านี้เก็บมะเขือเทศที่ปลูกในกระถาง กระถางนี้เพิ่งจะเก็บครั้งแรกนะ เป็นมะเขือเทศบ้านเราเรียกพันธุ์ราชินีนะ ของญี่ปุ่นเรียกไอโกะจัง เด็ดเอาขั้วมาด้วย เวลาเราวางไว้ มันจะเก็บไว้ได้นาน ถ้าขั้วแบบนี้เราเก็บไว้ เก็บมาด้วย กระถางนี้ค่อนข้างใช้ได้ ให้ปุ๋ยไป2ครั้งนะ จะเป็นปุ๋ยแบบอาบุรากัตสึ เป็นปุ๋ยที่แบบเขา สกัดน้ำมันพืชออกมาแล้ว แล้วก็เอามาทำปุ๋ย มันน่าจะมีปลาป่นด้วย รู้สึกว่ากลิ่นเหมือนปลาป่นด้วย ถ้าบ้านเราอาจจะเรียกว่า ปุ๋ยแบบปลาป่นก็ได้ ลูกสดดีดี ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางไซส์เล็ก ความลึกประมาณ 18 เซน ก็โอเคนะ ปลูกกระถางมันจะให้เหมือนในดินก็เป็นไปไม่ได้หรอก มะเขือเทศ ก็พอได้เก็บกินประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่ลูกกลม พันธุ์สีเหลือง มันก็หวานดีนะพันธุ์นี้ อันนี้ก็มะเขือเทศพันธุ์ราชินีเหมือนกัน กระถางนี้ก็เป็นกระถางเล็ก ก็จับลูกก็ประมาณนี้ ให้ปุ๋ย2ครั้งเหมือนกัน โอเค น่าจะได้ประมาณ2ขีดหรือ200กรัมเนาะ มะเขือเทศเขาลูกเขาสดๆ เป็นครั้งแรกที่เก็บในกระถางนะ ก็โอเค ก็ใช้ได้ มะเขือเทศเนี่ยช่วงหน้าร้อนเรากินมะเขือเทศมันจะคลายร้อนได้ดีนะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย คนญี่ปุ่นเขาชอบทานมะเขือเทศมากเลย แต่มะเขือเทศพันธุ์นี้อร่อย เนื้อเขาอร่อยนะ ค่ะวันนี้มาเก็บบวบงูเนาะ อันนี้บวบงูกำลังงาม เป็นลูกงามงามมาเนี่ย ค่ะอันนี้บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยมกำลังออกบ่ทันได้ออกหลาย ช่วงเดือน7ต้นเดือน7บ่ทันได้ออกหลาย ประมาณปลายๆเดือน7เดือน8น่าสิออกเยอะ ค่ะลูกล่างๆบ่ค่อยจะงามเนาะ มันขดมันงอ แต่ลูกสูงขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย จับหมากสูงขึ้นมามันจะตรงดี เก็บเช้านี้ก็น่าจะประมาณ 4-5 โลได้นะ เพราะว่าน้ำหนัก มันเยอะนะ บวบเหลี่ยม